โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับทาง GreatBiker Press มีข่าวอัปเดตสดๆร้อนๆมาฝากกันอีกเช่นเคยสำหรับค่ายรถ GPX ที่ได้ส่ง New Demon 150 GN โฉมใหม่บิดมันเร้าใจ มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีด เป็นครั้งแรกนะครับของการปรับโฉมใหม่กับ New Demon 150 GN รถมอเตอร์ไซค์ที่มาในรูปแบบทรงสไตล์สปอร์ตเนคเก็ตหลังจากถือกำเนิดมาเป็นระยะเวลากว่า 2 ปี จนถึงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นเรือธงของทางค่ายนะครับที่ขายดิบขายดี สร้างยอดขายให้กับค่ายสัญชาติไทยอย่าง GPX ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว New Demon 150 GN เปิดตัวโฉมใหม่ในปี 2018 นะครับ กับสีสันสุดเร้าใจ โดยให้เหล่าดีไซเนอร์มา create look สุดปัง คัดสรรมาให้ถึง 4 เฉดสีใหม่สุดพิเศษเลยนะครับ ได้แก่สีแดง Red Duration สีน้ำเงิน Blue Orchid สีส้ม Orange Rush และสีดำ Black Secret ทำให้ลุคของเจ้า New Demon 150 GN ในเวอร์ชันนี้ก็เต็มไปด้วยความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวพร้อมสนุกไปกับจังหวะความมันบนท้องถนน สมกับคอนเซปต์ Beast of Street และสำหรับใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่เวอร์ชั่นในปี 2016 ครั้งแรกนู้นนะครับ ก็คงจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก ที่มีความดุดันมากยิ่งขึ้น ที่แปลกตาที่สุดก็หนีไม่พ้นในเรื่องของไฟหน้าดีไซน์ใหม่ที่อัปเกรดมาเป็น Full LED แบบเดียวกับรุ่นใหญ่ของทางค่ายอย่าง Racer 220 ที่ถูกจับยกมาใส่ในรุ่นนี้ด้วย ทั้งยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์พิกัด 150 cc 4 จังหวะ แต่เพิ่มระดับความมันให้ขี่สนุกมากยิ่งขึ้นด้วยเกียร์ 6 สปีด โดดเด่นด้วยโช้คอัพหน้าสีทองแบบ upside down นะครับ ไม่ธรรมดาด้วยเพราะว่ามาจากแบรนด์ดังอย่างคายาบ้านอกจากนั้นก็ยังคงฟังก์ชันในแบบฉบับของเจ้า Demon 150 GN ไว้ได้อย่างครบถ้วน ทั้งดิสเบรกหน้าและหลัง เฟรมถักแบบรอบคัน เรือนไมล์ดิจิตอลที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบถึง 3 สีด้วยกันนะครับ ล้อแม็กขอบ 14 ที่ปรับสีใหม่และรับกับดีไซน์ มากับยางแบบ tubeless นะครับ แถมยังมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย ก็ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ทางค่ายก็กำหนดราคามาแค่เพียง 6,900 บาทเท่านั้น จัดว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับรถในท้องตลาดตอนนี้เลยทีเดียวเมื่อเทียบกับของต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆที่ให้มากับตัวรถแล้ว และสำหรับใครที่สนใจเจ้า New Demon 150 GN ก็บอกเลยว่าไปลองสัมผัสดูตัวจริงได้แล้วนะครับ จากร้านตัวแทนจำหน่าย GPX ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ หรือว่าร้านที่ใกล้บ้านของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ลองไปสัมผัสไปดูตัวจริงว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะสวยจะเท่เหมือนในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ GreatBiker Press ก็หมดเวลาแล้ว แล้วพบกับข่าวอัปเดตรถมอเตอร์ไซค์ล่าสุดได้ในโอกาสต่อไป ฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามข่าวสารจากทางพวกเราได้ เช่นเคยนะครับ อัปเดตกันทุกวันอย่างแน่นอน สวัสดีครับ